เลขที่หมายจับนะครับ 587/2563 นะครับ
มานี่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 เอาให้เสร็จเอาให้เสร็จ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว พี่ใจเย็นก่อนใจเย็น
นี่ครับผมแสดงหมายก่อน
นะ
เข้าใจแล้วผมเข้าใจหมดแล้ว
ครับ
แต่พี่
เข้าใจแล้วแต่เพราะผมต้องแสดงหมาย
เขามีหมายนะใช่
ครับ
แล้วก็
นี่นะครับ เป็นบุคคลตามหมายจับในความผิดฐานพยายามฆ่าผู้อื่นนะครับ
ครับ
นี่แล้วพรบอาวุธปืนนะครับดังนั้นผม อาศัยตามหมายค้น
ครับ
นะครับขอเข้าค้นบ้านหลังนี้ด้วยนะครับนี่ครับ
ได้
แล้วก็พี่เดี๋ยวให้พี่อยู่คนเดียวใช่ไหม
คนเดียว
เดี๋ยวให้พี่เขานำค้นเดี๋ยวเราขอควบคุมตัวพี่ไว้ก่อน
ครับเดี๋ยวขออนุญาตปฏิบัติตามข้อกฎหมายครับเดี๋ยวใช้เครื่องมือพันธนาการนะครับเป็น
เดี๋ยวค้น
cable tie นะครับ
ไม่มีเดียว
ห้องขวาเคลียร์
ไม่รู้ว่า เขาเรียก
เปิด ล็อกมา ไม่ เลย
แต่นั้นโจรมันเยอะใช่ไหมผมก็เดินขึ้นบันไดชั้นสองใช่ไหมพอเดินขึ้นไปก็เอาไฟน่ะไปส่องส่องส่องเพราะเห็นคนมันเดิน โจรมันหมากอะแต้ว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 มาน่ะนะโจรมันเยอะซึ่งผมกลัวไง จะปิดลานแล้วซึ่งผมก็เดินเดินพอเห็นเงาใช่ไหม คือผมกลัวผมเดินขึ้นชั้นบน